สวัสดีค่ะเหมียวนะคะ วันนี้เราจะมาดูรายการใหม่ของ YWPB นะคะ ก็ไม่รู้ว่าชื่อรายการอะไรเหมือนกัน แต่ว่าชื่อคลิปก็คือไก่อบฟางแห่งความหวังหวังว่าจะได้กิน อี พี หนึ่ง นะคะ มาสักทีนะคะกับคอนเทนต์ของ สี่ หนุ่มสี่แสบของเรานะคะ YWPB หยิ่นวอร์พร้อมบอนนะคะ ก็เพิ่งพูดไปในคลิปของเมมเต็มเนาะว่าแบบเดี๋ยวอีกไม่นานต้องได้เห็นสี่แสบออกมาแบบทำรายการด้วยกันแน่ๆเลย จะต้องรอดูเลย แป๊บเดียวเท่านั้นนะคะ หลังจากปล่อยเมมเต็มก็คือรายการนี้มาให้เราได้ดูกันแล้วนะคะ ดูจากความแสบของแต่ละคนแล้วนั้นไม่รู้ว่าไก่อบฟางจะออกมาหน้าตาแบบไหนเลยนะ แต่ว่าตอนระหว่างทำจะต้องแบบสนุกแล้วก็ฮาแน่ๆเลยนะคะ ไปดูด้วยกันเลยดีกว่าค่ะ
อ่ะสวัสดีครับผมพบกับรายการ
ได้ไหม
ใช่นะฮะ
แพมแพมแพมอันนี้ก็เป็นรายการใหม่ของเรานะครับสี่คนนะฮะซึ่งต้องบอกตรงๆว่ายังไม่มีชื่อ ก็มันเร็วไง
รายการมันซุยขนาดนี้
เขามาถ่ายวันนี้เลยอ่ะมึงว่าไงอ่ะแต่รายการเนี่ยจะเกี่ยวกับพวกเราสี่คนนะฮะก็คือมีผมบอลครับผม
ผมวอลครับ
ผมบอมครับ
แล้วผมยินครับผมก็เป็น YWPB ของเรานะฮะอยู่ในช่องนี้แหละ
อย่างที่บอกไม่มีชื่อรายการ
ครับ
ก็เลยอยากให้ทุกคนมีส่วนร่วมนิดนึงนะฮะใครที่กำลังดูก็ช่วยกันพิมพ์ในคอมเมนต์ว่าชื่ออะไรดีถ้าชื่อไหนโดนใจเดี๋ยวใช้ชื่อนั้นไปเลย
ใช้เลย
อย่างอย่างชื่ออะไรนะมีในหัวบ้างไหม
มีในหัวไหม
มีในหัวแบบ
เราสี่คนใช่ไหม
เออเราสี่คน
ลอง
สี่แสบสี่แสบ
ก็
คุณไม่นี่เลยเหรอ
ไม่เปลี่ยนใจ
แต่นี่แค่ไกด์จากพี่บอยแต่ว่าสำหรับแฟนๆที่ดูรายการอยู่ก็สามารถไปคิดได้ ก็คือทำคอนเทนต์ก่อนรายการว่ากันทีหลัง
อ่ะและคอนเทนต์วันนี้ฮะเราจะมาทำ
กับคอนเทนต์แรกที่แบบว่าเปิดรายการเลยดีกว่า
เหมือนแนว adventure แบบเหมือนแนวแบบ
ทำอะไร
ไก่อบฟาง
เฮ้ย
เป็นไงล่ะ
ง่ายไปเปล่า
มันง่ายเกินไปง่ายเกินไปทำอะไรเนี่ย
โอ้
ไม่มึงเล่นใหญ่ไป
ใครๆก็ทำได้
ใช่ไหมล่ะ
คือชีวิตเราปัจจุบันเนี่ยมันใช้ชีวิตกันง่ายเกินอ่ะซื้อไก่มาก็เวฟกินง่าย ๆ คือเราไม่เห็นวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมว่าเออกว่ามันจะเป็นไก่ให้เรากินเนี่ยมันเป็นยังไงผมอยากจะพาคุณมาเรียนรู้คุณค่าของอาหาร
ตั้งแต่รอเอาไข่เลยใช่ไหมให้กลายเป็นไก่ตัวเล็กแล้วค่อยโตแล้วค่อยรออีก
แล้วเดี๋ยวเราไปทำยังไงต่อนะ
เฮ้ย
ไม่ทำอย่างนี้
พยายามจะเล่น
เขาก็อุตส่าห์พูดอยู่อ่ะ
อ่ะแล้วเราจะทำยังไงล่ะเราจะทำยังไง
โกรธมึงไม่หายที่แบบทำกับน้อง
ก็เป็นว่าเดี๋ยวเราจะทำกันแล้วล่ะ
แต่ว่าเราไม่ได้แบบว่าทำกันช่วยกันทำ
อ่ะ
เราต้องแบ่งทีมกันฮะ
แบ่งยังไง
พี่วอมองดูแล้วคิดว่าใครน่าจะแบบพอทำได้
อ่า
มึงมองใคร
เอาไงเอาไงเอาไงเอายังไงจะเอายังไง เป็นพิธีกรได้ไหมพูดติด
ผมมาเป็นบ้าพลังซะแล้ว
พูดโอ้ติดติด
ดูจากหนูเอง ให้ผม
คิดว่า
วิเคราะห์นะว่าใครจะแบบว่ามีพื้นฐานการทำไก่อบฟาง
อ่ะฮะ
อืม
ผมว่าไอ้นี่
เฮ้ย
เพราะอะไร
มันเตรียมแว่นมา
ใช่ไหมล่ะ
ทำไมอ่ะ
คุณก็รู้ใช่ไหมว่าไก่อบฟางเนี่ยมันต้องแบบว่าใส่ไฟ
ใช่ไหม
มีความร้อนแล้วสายตาจ้องนะแบบว่า
นี่
ยังไงข้างในมันจะสุกหรือเปล่าแต่จริงๆผมก็อยากได้น้อง
เพราะอะไรเพราะอะไรเพราะอะไร
ก็ได้ก็ได้ก็ได้
เอ้ยหยิ่นงอนเหรอ
แต่คุณบอกเองว่าคุณอยากได้ผมก็เลยเสียสละให้
อยู่กับพี่บอยเอายังไง
อ่ะก็ได้ก็ได้
อันแน่
ก็ได้เหมือนกัน
แต่คุณนะมันคุณอยู่ด้วยกันมาเยอะแล้วคุณ
เหลือกูอยู่คนเดียวมึงสามคน
เอาได้ไม่ติด
ได้ได้เอาได้ได้
ไม่ติด
ถ้างั้นการแข่งขันครั้งนี้นะครับระหว่าง คนเดียว แล้วพวกมึงสามคน
คิดว่าไหวป่ะ
มันไม่ไหวอยู่
เอาน้อยออกน้อยออกสามคนดีกว่า
เอาแล้วพี่เอาเอา
หรือเราออกข่าวตลอดเลยให้เราแบบอยู่ด้วยกันตลอด
ไม่ก็สักห้าครั้งให้มันให้ให้มันดูเป็นแบบ
เอาสักห้าครั้งนี้
ดูยังไง
ห้าครั้งนะ
แล้วก็ดำ
แล้วพี่ก็ดำ
เอออะไรเงี้ย
แล้วพี่ดำคนเดียว
แล้วมึงอย่ามาเลย
โอ้มึงมาเลย
อย่างนี้แหละ
รู้ต้องคู่กับพี่วอนี่รู้สึกไง
เฮ้ยต้องรู้สึกดีนะเพราะว่าพี่วอมันจะเป็นคนที่มีความแบบความรู้ในด้านอาหารอยู่แล้วแล้วแบบได้อยู่ด้วยกันเนี่ยผมว่ายังไงก็ ประสบความสำเร็จ
เรื่องการแข่งขันผมไม่หวังชนะนะแต่ครั้งนี้แหละมาแน่
ได้ทีมกันแล้วนะครับเขาบอกว่าให้จับไม้สั้นไม้ยาวนะครับอ่าหนึ่งสองสาม เลือก
โอเคบอล เอาอันเดียวกูทำไมอ่ะ ไม้มีตั้งเยอะเป็นกองมึงมาหยิบอันเดียว
เอาไอที
โอเคมาโอเค
โอเค
เอา เอาอันเดียวผมเลย
ไม่ต้องทำแล้วไม่ต้องถ่ายแล้ว
อะไรนะ
โอเค
หนึ่งสองสามมา
เฮ้ยได้เหรอวะใช่วะใช่ไหมใช่เหรอวะ
ยังไง
โอ้ดูจากโอ้ เฮ้ย
อ่ะ ตาไหน
ทีมบอลยาวกว่า
ในฐานะที่ผมเป็นคนชนะนะผมก็จะเลือกฝั่ง นี้นะครับผม
เฮ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่โทษทีนะ ฝั่งนี้นะเพราะว่าเครื่องเขาเยอะไงอันแรกนะเป็น sparkling wine ไฟแช็กนะครับถุงมือ
ว้ายอันนี้มีดนะฮะ
ฝั่งผมนี้ก็มีมีดเหมือนกันครับ
แต่เป็นมีดเล็ก
อ่ะมีเล็กมีเล็ก
แล้วก็ไอ้เนี้ยขวด
เอาไว้เสียบ
แล้วก็มีนี่ที่จุดไฟ
ที่จุดไฟ
แล้วก็มีจานที่เป็นสแตนเลสกระมังแล้วก็จะมีมีด
อันนี้ของคุณอันนี้ของคุณอันนี้ของคุณฝั่งผมมีโคกกระสากด้วยฝั่งคุณมีอะไร
ทีมเขา
นี่ไงโคกผม
ก็แล้วแต่คุณจะใช้
ฝั่งผมไม่มีที่จุดไฟไง
กูมี
ผมมีเป็นแบบไฟแช็กเลยเนี่ย
ไหนดูดิ
เราเลือกไก่ยังไงวิธีการเลือกไก่
หยิบเลยก็หยิบได้เลยก็หยิบ
ได้แล้ว
เอาเอา กูได้แล้วถุงนึง
กูก็ไม่ต้องท
ทำหน่อยทำได้
ำอากูตัวนี้ก็ได้
ตัวไหน
ตัวไหน
เฮ้ย อันนี้เป็นพันธุ์อะไรฮะเป็นไก่พันธุ์อะไร
ไม่ตายฮะ
เลือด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 
ไม่ตาย
อันนี้ผมว่าแม่งสนุกกับอันนี้แหละ
พอแล้วหมดแล้วอุ้ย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 
ไก่ดินเหรอไก่ดิน
แล้วก็นี่นะครับไก่ที่เราจะทำนะก็จะเป็นไก่แบบ
คุมไว้คุมไว้
ขอร้องล่ะ ตายยาก
สิ่งแรกที่เราต้องทำนะฮะ
คือตอนนี้มึงกูกลับบ้านได้เลยมันเอาซีนมันหมดแล้วคือมันได้ไปหมดแล้ว
เหนื่อยไหม
เกมมันตายแล้วฮะ
คือผมไม่รู้หรอกนะว่ามันจะทำยังไง
ว่าเราจะต้องเอาเครื่องอันเนี้ยมาตำ
ใช่
แล้วเราก็ยัดไปในตัวไก่
ใช่แล้วก็ผักผักยัดยัดไปเฮ้ยกูเคยดูกอร์ดอนแรมซี่มา
ที่บอกพิธีกรสี่คนมันไม่ง่ายทุกคนต้องการซีน
ไอสัตว์แดงไม่ได้
เหลือเหลืออยู่อันเดียวกูวางไว้ห้า
อ่าฝั่งผมนะครับ เริ่มการทำก็ต้องมีไก่ก่อน
อ่ะ
เราก็จะนวดให้มันนุ่มก่อน บางทีอาจจะไม่มีใครรู้ว่าไก่ที่โดนฆ่าเนี่ยมันจะมีความเครียดตอนช่วงโดนฆ่าเราต้องทำให้กล้ามเนื้อมันผ่อนคลายกันเสร็จแล้วเครื่องเนี่ยจะทำให้ไก่มันไม่คาวนั่นก็คือรากผักชีครับ
อ่ะ
แล้วก็มีกระเทียม
อืมเลิศ
ขอร้อง
แต่ทำมึงเยอะซะด้วย
แต่ทำเยอะจริง
ขยันซะด้วยเลยไอ้ตัวเนี้ย
อันกูว่ารายการเนี้ยไม่ใช่สี่แสบหรอกมึงแสบคนเดียวเลย
คือมันเป็นของที่กินได้ใส่อะไรไปมันก็กินได้และนี่คือการหมักนะครับผมเราจะต้องทำการหมักไก่ด้วยน้ำโชยุ
ไม่ใช่อันนั้นซอสหอย
ซอสหอย
อันนี้นะครับขั้นตอนต่อไปก็คือการยัดกระเทียม เข้าไปในท้องของไก่เพื่อให้มันหอมตลบอบอวนข้างในนะฮะ
ลากกับยัดเข้าไปด้วย
แล้วก็กระเทียมส่วนที่เหลือก็จะเอามา
ทาข้างนอก
ทาข้างนอกมีผงชูรสไหม ถ้ามี
ทางร้านเหรอ
จบเลยนะ
สวัสดีครับ
มองซ้ายมองขวาผมก็เลยท่อมองตรงไม่ได้เพราะผมเลยท่อเดินทรงเดินเซเพราะผมเลยท่อจะมองมุมไหนผมก็เลยท่อมองซ้ายมองขวาผมก็เลยท่อมองตรงไม่ได้เพราะผมเลยท่อเดินทรงเดินเซเพราะผมเลยท่อจะมองมุมไหนผมก็เลยท่ออ้อ
แผลมันทำไมมันเวอร์ขนาดนั้น มันแบบเหมือนผ่าศึกมาเยอะ
ยิ่งประสบการณ์เยอะยิ่งอร่อย
ดูดูแล้ว คิดว่าออกมาน่าจะเยิน เอาจริง อ่ะอันนี้ตามประสบการณ์การทำอาหารนะ
คือทีนี้มันไปวัดกัน
ออกมาแล้วหนังมึงน่าจะแบบว่าเละ
ไปดีกว่าเรา
อ่าไป
ขั้นตอนที่สำคัญ
ขั้นตอนสุดท้ายนะครับผมและสำคัญที่สุดก็คือการย่าง ไม่แล้วก็ปี๊บอบปี๊บครอบ
ปี๊บครอบไก่เหรอ
ใช่อุ้ยร้อน ย่างย่าง
ยังไม่ได้จุดโอเค
ยิ้มยิ้มมุมปากไงเห็นนะเนี่ยยิ้มมุมปาก
ยิ้มเลยแหละ
วางไหนฮะวางเนี้ยเหรอ
ใช่แล้วก็ครอบเลย
เฮียคอกูเป็นอะไรไม่รู้อะเห็นไหมโดนอะไร
เฮ้ยหลอกเช็ดเฮียหลอกเช็ด
ขั้นตอนต่อไปนะครับคือการสุ่มฟาง
เอาดิเอาฟางมา
จิ๋วน่ารักจังเลยค่ะ
ใช้แค่เป็นชนวนแค่เท่านี้ดีกว่า
จุดแล้วนะ
จุดแล้วปลอดภัยกว่าเรา
ไปเสียเวลา
แล้วที่จุดมันยาวด้วยนะแต่ที่จุดกูอะ
เราไปยืมที่จุดเขาได้ไหมของเราเป็นไฟแช็กมันอันตราย
เฮ้ยยืนอยู่นั่นแหละเดี๋ยวกลัวมาให้
เดี๋ยวจุดให้เลยได้ไหม
ไม่เป็นการรบกวนจุดให้ผมหน่อย
จุดจุดให้เลยได้ไหม
ได้อยู่แล้ว
ดีเลยครับ
ได้ดิ
ต้องจุดตรงนี้อุ้ยฉลาดซะด้วยอ่ะ
เฮ้ยเราต้องคอยเอาฟางเข้า
ไม่เอาไว้เลยไหมเผื่อไฟดับ
ขอบคุณนะ
ไม่เป็นไร
ขอบคุณนะพี่
กำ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 เออ
ใส่เลย
ต้องการอะไรแบบบอกนะให้ช่วยอะไรก็บอกนะ
ดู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 
มึงโยนอะไรเลย โอ้ยอะไรมึงเนี่ย คือเราไม่มีแท็กติกในการสุ่มอ่ะผมว่ามันอาจจะต้องสุ่มเท่านี้เราค่อยเติมหรือเปล่าหรือยังไงไม่รู้แต่เราก็ใส่ไปเรื่อยๆเพราะเราสนุกไง
เราหรือว่าคู่ของเรา
ผมว่าน่าจะเป็นผมคนเดียวแหละ
เราเพิ่งผ่านไปประมาณสามนาทีกว่า
มันไม่สุกนะเว้ย
ใช่
คือมึงไม่ต้องกลัวไหม้เพราะว่าเพราะว่ามันมันไม่ได้โดนไฟโดยตรง
ผมว่าน่าประมาณสักสิบห้า
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันสุกยังอ่ะ
อันนี้อันนี้ไม่รู้อ่ะอันนี้ไม่รู้อ่ะ
มึงไม่
เลยเมื่อกี้เราก็ไม่รู้
ไม่คือคือไอ้สองคนนั้นนะมันแบบผมมองไปแล้วผมรู้สึกว่า มันเคยเรียนลูกเสือมาปะเนี่ย
ผมว่าสุกแล้ว
โอ้โหไก่อ่ะ
แต่ตอนทำไก่
ผมเวฟไก่สองนาที
เสือสมัยแบบ
อันนั้นมันสุกอยู่แล้ว
แล้วก็มีมีครูฝึกเหรอทำให้อ่ะ
ผมว่าคิดผิด
ไม่ทำเองด้วย
อ่ะมันเป็นการตัดสินใจของทีมก็เชื่อฟังเพื่อนไงเราต้องไว้ใจกันละกันด้วยมันก็เลย ไอ้บอลเนี่ยมึงไม่รอ มึงทำอะไรของมึงเนี่ย
พี่บอลเนี่ยเป็นคนที่ตั้งแต่เรารู้จักกันมาครับว่ามันจะเป็นคนที่ขี้เกียจมากมันจะไม่ทำอาหารอะไรเลยมันจะไม่ทำอะไรกินเองเลยมันจะสั่งอย่างเดียวผมรู้สึกว่า พี่บอลน่ะน่าจะเป็นคนที่แบบน้อยสุดแล้วเรื่องแบบการทำอาหาร
มันแบบ
ล้างน้ำ
อะไรเกินแล้วพอมันเกิดสถานการณ์ที่แบบไม่คาดฝันอะไรอ่ะมันจะลนไง
มันเป็นสไตล์แบบไอ้นี่ไงหมักฟาง
ไม่สุกเหรอ
เออไม่สุกเลยนี่มันแดงอยู่เลย
โอเค ไอ้บอลมึง
แต่สีมัน
อร่อยถูกใจจนเรื่องสุขอนามัยไม่สำคัญนะครับผม
เครียดอ่ะ
มาต่อ
เออทำไมอย่างนั้นเลยเหรอ มันแบบ ต้องล้างก่อนสักหนึ่งไหมหรือ
ไก่มันคงพูดแหละว่าแบบถ้าแบบตายแล้วแบบเป็นอาหารก็คงแบบขอเป็นอาหารที่ดี
อ่ะถ้าเกิดแบบว่าเราฆ่าเขาแล้วเรากินเขาแบบอย่างอร่อยอันนี้ไม่ว่าเลยแต่ว่า
มันไม่อร่อยเขาทำไม่อร่อย
บอกการละคร
แกตัวนั้นมีลูกแบบว่า
คนที่ไม่เคยผิดพลาดคือคนที่ไม่ทำอะไรเลยเป็นไง
ไม่ชอบแบบมาเพลงทุกคนเลย เพลงครบทุกคนเลยที่ใส่มา เฮ้ยเราทำเหมือนพี่วอตอนลาเน็ตเลย
เฮ้ยถุงมือกู ไอ้สัส อร่อยจนหมาอยากเลียกินถุงมือมา
โอ้ยน้อง
เฮ้ยขาขา ขานะขอนะ ไปกัน ไป
เอาถุงมือไป
ไปแล้ว มันมันเลียซอสกินไง ซอสทีมผมอร่อยไง
น้อง
อ่ะเราแกะดูก่อนดีกว่าไหม
มา
ผมว่าสุกนะ เฮ้ยไม่ได้ร้อนไม่ได้ร้อน ร้อนร้อน ร้อนอยู่ร้อนอยู่
เฮ้ย
หอมจริงนะ
เฮ้ยสีดูดีเลย
น่ากินสัตว์เฮีย
เฮ้ยไอ้เหี้ยมีไฟว่ะกูมีไฟแล้วมายินแล้วเออเปิดเลยเปิดเปิดเปิด
จำจะได้นี่กูโชว์ความมือนิ่ง
ชีด เอาไง
ว่าสุก
บอกวะ
เออลองหั่นดูก่อนเดี๋ยวว่ารู้
น่ารักจังเลย
กูช่วยเปล่าช่วยเปล่าช่วยเปล่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นทำอันนี้
หิวแล้วอ่ะ จาน
ไม่ได้นี่หอมจังวิ่ง หอมมาก
ขอขอชิมก่อนแล้วกัน
ไม่ใช่สีแสบแสบเดียวจริงอย่างที่หยินพูด
เป็นไง
โอ้โหมันอร่อยจนอดใจไม่ได้เลยเหรอ
อดใจไม่ได้เลยอ่ะ
น่ากินอะเนาะ
อุ้ยอุ้ยเนื้อ ขาวจัดน้ำน้อง
ๆมันผ่าเป็นเคบับเลยอ่ะอะไรอ่ะ มึงชนะไปเลยเอามึงชนะไปเลยกูไม่ปากกูเลย
เดี๋ยววันนี้มึงอย่าพึ่ง
อยากกินหนังมากเลย
อ่ะ
เนื้อนุ่ม
อร่อยไหม
น่ารักจัง
ยังไง
ทำเป็นเล่นไปไม่ใช่ขี้ๆนะครับผม
มันคืออะไรอ่ะ
ผมว่ามีสิทธิ์อยู่นะ ไม่
โอ้โหกรีดไปเลือดแม่งไหลทะลักออกมาเลยอ่ะ
เราก็กินเฉพาะส่วนที่มันกินได้ไง
แดงๆเลยแบบแบบสีสวยๆ
เนื้อปลาเลยอ่ะ
คุณลองกินส่วนที่สุกของผมดู
กินเบนซินในสัตว์ร้อนสัน
ไม่สุกไง ตอนหลังไงเราไปคิดว่าเขาไหม้ก็ไปรีบของตัวเองออกแต่ลืมคิดไหมว่าของตัวเองมันมันเสียเวลาตอนช่วงยกยกอะไรนานอยู่
ดีนะมันไม่สุกแล้วไม่มีใครจะกินไม่งั้นติดเชื้อกันทั้งกองอะ
ผมก็คิดไว้แล้วแหละว่าผมต้องไม่ได้กินหรอกของตัวเอง
ผมรู้สึกว่าเราชนะนะ
ใช่จ้ะ
อ่าจริงๆก็ต้องยอมรับนะฮะเพราะว่า มันก็มันกินไม่ได้จริงๆนะฮะแล้วว่าของเขาก็เนี่ย
ดีดีจริงต้องยอมรับมันจุยซี่แล้วก็
ดูยายจิ๋วดิ กินอย่างเดียวเลย
มันมีความแบบคุณภาพ ดีครับแพ้ก็ต้องยอมแพ้
คือเราพลาดตรงไหนวะ
ตั้งแต่มึงเปิดไก่รอบแรกแล้วอ่ะ คือมันก็พลาดขนาดนั้น
ไม่แต่มัน อี พี แรกไงเราก็อาจจะแบบว่าไปเอาคืน อี พี อื่น
เราก็ได้ความรู้เยอะนะแบบวิธีการทำก็เป็นไก่อบฟางมันโห
ได้ทำไง
ได้
อันนู้นได้กินไงอันนี้ได้ทำไง
หลังจากที่วันนี้ลองทำอยู่ด้วยกันสี่คนเนี้ยมีชื่อรายการเพิ่มเข้ามาในหัวบ้างไหม
ไปไหนคุณบอกว่ามีอันนึงอ่ะ
บัฟฟาโล
บัฟฟาโล
คือเราแข่งกันเนี่ยมันเป็นการแข่งไงมันต้องมีการบลัฟกันเข้าใจปะ
อืม
โปก็สี่แล้วเราทำกันแบบไม่มีความรู้อ่ะมันก็แบบ
อืม
บัฟฟาโลอ่ะ
เออก็ดีผมว่าผมว่า
ดีนะ
ไอเดียได้ดี
แต่เราเลือกเลือกสิ่งที่เราไม่เคยทำกันเลยนะ
เอายังไงครับแล้วตอนนี้นะฮะก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้ว
ใช่ฮะ
ก็มันคือช่องอะไรนะ
YWPB Channel
อ่ะก็ฝากติดตามไปด้วยว่า อี พี หน้าจะเป็นอะไรแล้วก็เราทั้งสี่คนมาทำอะไรแล้วก็รายการจะชื่ออะไร อี พี นี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ
ครับผม
ก็ขอตัวไป
จูซี่หรอ
ลิ้มรสแล้วไม่ต้องตัดสินแพ้ชนะไม่ต้องดูหน้าตาครับเพราะว่าแพ้ขาดลอยอยู่แล้ว ครับผมก็ยอมแพ้ฮะ อี พี หน้าไปทำอะไรรอดูกันนะครับ
ครับผม
น่ารักเนี่ยเขาใช้เพลงครบทุกคนจริง ค่ะจบไปแล้วนะคะ YWPB นะคะ สนุกมากแล้วก็ป่วนมากอย่างที่คิดเลยนะคะ ยิ้มทั้งคลิปแล้วก็แบบเห็นความป่วนทั้งคลิป พี่วอก็คือยายจิ๋วที่พลังล้นมาก คือแบบ เมื่อคืนชาร์จแบตมาเต็มอะไรอย่างเงี้ย วันนี้ก็เลยโซนแบบเต็มที่มากๆนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าเราเห็นในทวิตแบบตอนที่ teaser รายการออกเนาะว่าเปลี่ยนทีมที่ทำตัวนี้ก็คือจะไม่ใช่ทีมเดียวกับ หยินหยางวอลคราฟอะไรอย่างนี้เนาะ ก็ทำให้ได้เห็นความแตกต่างกับทีมเดิมเนาะ เห็นรูปแบบของการทำคลิปที่ต่างกัน เอฟเฟกต์หรือว่าการเกลี่ยสีในคลิปก็ต่างกันนะคะ ได้ความรู้สึกที่ใหม่ขึ้น แล้วก็ได้ความรู้สึกที่ต่างจากเดิมนะคะ เวลาเขาอยู่ด้วยกันแล้วมันน่ารัก มันป่วน มันซน มันตลก พยายามเล่นมุกกัน พยายามแบบเล่นกัน ซนกันนะเออ คือแบบ ตลอดที่เราดูแบบตั้งแต่ตามรอยกลรักเนาะ เขาจะไปด้วยกันสี่คนใช่ไหม ก็แบบโห สนุกตลกมาตลอดนะคะ แล้วพอมาแบบเป็นรายการของพวกเขาเองอะก็สนุกแล้วก็ตลกมากนะคะ คือแบบดีมากๆเลย อยากจะดู อี พี ต่อไปเร็วๆแล้ว อยากจะดูแบบไปเรื่อยๆเลยนะคะ ยังไงเราก็ได้ติดตามกันใน อี พี ต่อไปเนาะ อี พี หน้าน่าจะมีชื่อรายการแล้วแหละ ไม่รู้ว่าจะเป็นอันที่บอลคิดหรือเปล่า หรือว่าจะเป็นชื่อรายการอะไรนะคะ แล้วก็น่าจะมีแบบว่าแฟนๆ หลังจากที่ดูจบน่าจะมีแฟนๆ เข้าไปแบบเสนอชื่อรายการแล้วล่ะเนาะ คิดว่าหลายคนคงมีไอเดียเนาะ แล้วก็มารอดูกันใน อี พี หน้าเนาะว่าเขาจะใช้ชื่ออะไร แล้วก็จะไปทำอะไรด้วยกันอีก คือแบบอยากดูมาก ต้องสนมากแน่ๆเลยอะ แล้วแบบมีความสุขแฮปปี้เนาะ วันนี้ก็ขอบคุณนะคะที่มาดูด้วยกันหัวเราะกันทั่วหน้าเลย ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ก็บ๊ายบาย